โอ้สาวขันลกไว้ พูน แนมนะก็บ่ทัน บ่เปิงได้
มัดก่อน
มาแล้วมาสำคัญ
มัดแล้วไหวมันนี่มันหลายมันบ่ไหว
มันยันนั่นบ่ยิ้มคือตอนว่านเด้อเนาะ
มัดก่อน มัดก่อน มาก่อนไม่ได้ไปลบก็ได้ นี่ ไม่ก็ต้อง
กราบทักทายสบายดีพบกันเช่นเก่าเช่นเคยกับสาวดาวน้อยคือเก่าวันนี้มาไหมาหน้าพี่น้องดาวออกมาลกกาแล้วได้เก็บสีดำหน้า ตอนนี้ก็ฮอดทงหน้าแล้วนี่ฮอดตะกร้าแล้ว นี่อันนี้ก็คือกาเฮา ผู้น่ะสาวขันเพิ่นลกก่อนอยู่ ลกง่ายอยู่บ่สาวขัน
ง่ายอยู่
ง่ายอยู่เพิ่นว่ากาก็บ่ได้หาดพี่น้องเอ้ย ฮอดไห้ฮอดหน้าแล้ว
กาพอดีงามพอดีโหล
กาเสาปลายมืออันนี้นะ ประมาณนี้พอดีงามพอดีมัดมุ่นพี่น้องเอ้ย มาลกก้ามันนี้นะเดี๋ยวมื้ออื่นนะฮะว่าสีดำวันนี้เอาก้าสักก้อน ปะพี่น้องบอกว่าลายยายห้างลองลกก้าบันนี้ โอ้สาวขันลกไว้ พูน แนมนะก็บ่ทัน
แบบแบบแบบเลยบ่ ต้องห่วงเหรอ
ลกสบายอยู่เนาะสาวขัน
มันลกง่ายเลยมันบ่ได้หาดเลย
กากากาพอดีงาม
น้อยแบบนี้ดำบ่เปิงเลยเนาะ
บ่เปิงได้ นี่ได้หลายเลยพู
คนไวคนไว
โอ้มือแรกเนาะมือทำอิฐ ไว้ได้สำคัญ
มือที่สองบ่
มือที่สองผ่านไปเขามาเบิ่งผล <laughs> อันนี้มือทำอิฐ
เหี่ยว
ตัวที่ขาหน่อยเนาะ น้ำบ่ฮอดก็ได้
ท่านได้ฮอดได้แจะผู้หลายนะคะม่วงนั้นฮะ กากะ
ไหลลงมาอยู่ หญ้าก็จะป่นทั้งหมดเลยเนาะ
อืม กาเสืองามอยู่เนาะ
งามกัน
พอดีนับดับเลยซำนี้นะ
กาพอดีบ่มันกาเท่า
ไว้ไว้สาวดาไว้ไว้
เจ้าเจ้าเจ้าบ่ บ่ไหวแล้วเมยแล้วไปไปหลายบ่อนแล้ว ที่สำคัญแค่ได้หากลง นี่ไปช่องทงเลยได้
หากะลงกับสาวขันลูกกาบวย
ดาวก็บ่ไหวคือกัน
โอ้ยเหลียวเห็นมะพร้าวเขาจะกินมะพร้าวเขาอะไรบัดนี้ พูน
เดี๋ยวไปดูที่เลยเจ้าค่ะ
เบิ่งได้พี่น้องพูนกงมะพร้าวค่ะ เป็นต่อหน้าต่อตาแห้งเลยเป็นตาแซ่บ
น้ำก็บ่ไหลเนาะเจ้าค่ะเนาะน้ำก็ลงมา
ไข่น้ำเฮอนี่เฮา
นี่ได้แล้วกำหนึ่ง <laughs> ได้แล้วกำหนึ่งน้ำบ่ไหลเอาหลายก็บ่ได้กล้วยหลายกันเอาแง่เขานำ
น้ำบ่หลายก็มันแถวเล็บนะมันเยอะหาดโลกเข้าไปอีกจักหน่อยก็ธรรมดาแล้ว
เดี๋ยวเข้าไปไว้นี่กันนะโอ้เดี๋ยวหัดไปของเป็ดนี่บ่เนาะ
มันบางทีมันห้ามันบ่จัก
มันตึกกระตึกมันจ้ะมันห่างกับห่างบ้านมีเป็นที่ว่า
เออ
บ้านอันนั้นเท่ากับป้าเว้นบ่อนจุจุกับเอาบ้านเป็นอ่าง
หาดได้อยู่ใดอันนี้กะ
ไปก้อนที่เลิกบ่เอา
เล่ามันก็เด้อเด็
หาดบ่
อืม
อืมไปไปชุ
จ้าก็งามลกก็สบาย
คนงามอันนี้
คนก็งามว่ะ <laughs> ผู้ลกก็งามบ่บ่กอบ
สำคัญก็งามกาก็งามผู้เบิ่งนะว่าบ้าช่วย
โอ้ยองผู้เจ้านี่แหละกาพอดีลกคัก
กาบ่ทันเท่ากาน้อยอยู่เด้
อืม
สูงกว่านี้ใช่ ไปสิ ใช่มันเสมอแล้วก็ยุดเลย จ้า ยังถ่ายอีกมาหลายจ้ะ ยังพันหอดทีไปเลยนำนะ นี่พี่โก้นี่ก็หลายแล้วเนาะ โอ้โห ย่างหากระต่ายลังดินอยู่ได้
คือกันนะเลย มันตื้นๆอะ
แล้วจะกัด
ทางน้ำดำแล้ว เขาโลกาแต่เมื่อวาน
แป้งไว้เลยนะกองมันไล่กัน ของกากับมึงรู้ ตกแต่หึงแต่นานยังบ่ได้หลายอยู่ ตกกาบ่ไหว
มัดก่อนอันนี้ก็มันจะได้อันบัดมัดบัดเดียวตาย
เออมัดไปหน้ามันแห้วได้
มัดบัดเดียวบัดแดดได้หน้าหุบในเหี่ยวเลย อืม โอ้ตอกเนี่ยพักเลยเนาะ พอเลย มัดก่อน
มัดแล้วบ่สะพาน
มัดแล้วสวยมันนี่มันหลายแล้วมันบ่ไหว
คุณยานนั่น บ่ยิ้มคือตอนว่านเลยเนาะ
เออ
ตอนมาว่านก็ใส่ๆมาแล้วแดดฮ้อนเลยบ่ยิ้มเลย
เมย
คุณยานเมยมัดมันให้ก่อน มัดประเดี๋ยวบ่ไหวเลยเนาะ
มัดประเดี๋ยวบ่ไหว มีไหวหลาย
ถ้าคำน้อยมัดได้มัดนึงแล้วนะทิ้งเท่าไรย่า ที่เช้านึงแล้วก็จ้างสักพัน
บ่ฮอดเอ้อ ฮอดบ่โมงสิบประมาณนี้แหละ
มาก่อน
มาก่อนกับ
มาก่อนได้เช้านึง
มาก่อนก็บ่ได้แม่นเอาเพิ่นลกเลยได้
เวลาก่อนบ่
อืม นี่ ง่ายโพดบ่จักเนาะ
นี่ เออดูมันทายแบบมันนึง ตัวนี้ใหญ่กู นี่ บ่ทันง่ายขนาด นัดบ่เสมอ มันมันใหญ่ นี่ก็บัง
คลิปแล้วบ่
อืมคิดแล้วบอกนะคะ หกเจ็ด
อ่านไหวแล้วสะ
พอแล้ว เว้นแล้ว
คนไหวแล้ว